ก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่าน นะครับผมพ่อเบิ้ลบัวแก้วครับ วันนี้ นะครับก็อยากมา เหมือนกับแชร์ประสบการณ์ หรือว่าจะเป็นการเล่าก็ได้ นะครับ ผมเห็นน้องๆนะครับหลายๆคนเลย นะครับที่ถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับแล้วนำเสนอ ใน หน้าเฟซตัวเองหรือส่งทางไลน์ นะครับหรือเก็บไว้ดูเอง แล้วก็ลบทิ้งไป ผมเสียดายมากๆครับ เสียดายโอกาสที่คลิปเหล่านั้นอาจจะเป็นเงินในวันข้างหน้า หรือคลิปเหล่านั้นอาจจะสร้างตัวตนให้เจ้าของคลิปก็เป็นได้ ผมอยากจะบอกว่าน้องๆหนูๆนะครับก่อนอื่นเราต้องคุยกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ สำหรับ คนที่อยาก สร้างรายได้ นะครับให้คลิปมันทำเงิน นะครับ เราต้องคุยกันก่อนนะ จะแบ่งปันประสบการณ์ดีกว่าจะไม่เรียกคำว่าสอนเด็ดขาด เพื่อนๆครับ น้องๆพี่ๆครับ เราก็เห็นอยู่หลายแพลตฟอร์มที่สามารถทำเงินได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ยกตัวอย่าง3ค่ายใหญ่ๆแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะขอยกตัวอย่าง YouTube เลยแล้วกัน เพราะว่าผมเติบโตมาจาก YouTube นะครับไม่ได้เป็นช่องเด่นช่องดังอะไรมากมายครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลหนึ่ง ที่สามารถได้รับเงินจาก YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะครับ แต่ดีกว่าเราถ่ายแล้วเราทิ้ง นะครับ นอกจาก มันมีผลทางด้านจิตใจ นะครับมันเป็นสตอรี่เล็กๆน้อยๆคลิปเหล่านั้นอาจจะสร้างมูลค่าหรือสร้างเงินให้กับเราก็ได้ หากเรารู้วิธีการ หากเรารู้ เกี่ยวกับการหารายได้จากคลิปวิดีโอ จากเมื่อก่อน ผมคนหนึ่งครับที่ถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปต่างๆถ่ายไว้ดูเสร็จพอสักพักก็ลบทิ้งครับเพราะว่าความจำเครื่องเต็ม แต่พอผมเริ่มรู้จัก YouTube ครับ คลิปเหล่านั้นที่ผมถ่ายไปนะครับ เท่ากับว่าเรามีธนาคารคือ YouTube เราได้ฝากคลิปนั้นไว้ที่ธนาคาร YouTube เราสามารถจะมารีรัน ดูตอนไหนก็ได้ครับ ผมก็ดี ลูกๆก็ดีญาติพี่น้องก็ดีครับ จะได้เขามาดู เขาจะได้เข้ามาดูในวันที่เราไม่อยู่ ถือว่าเป็นสตอรี่ เล็กๆน้อยๆเลยดีกว่า ที่มันมีมูลค่าทางจิตใจ แล้วก็มันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ เช่นเดียวกันครับท่านใดที่มี ลูกมีหลาน ผมคนหนึ่งนะครับ ที่เก็บความทรงจำลูกไว้ใน YouTube ไม่ว่าจะเป็นน้องข้าวหอม พี่โบ๊ทน้องชาลิฟ ถ่ายตั้งแต่เขาเริ่มแบเบาะ นะครับพูดได้เริ่มพูดเริ่มสนทนาได้ คลิปเหล่านี้ตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องสนุกครับแต่มันก็มีมูลค่าของมัน มันก็สร้างรายได้ของมัน แต่ในอนาคตเวลาผมไม่อยู่ นะครับ ลูกๆไม่ว่าจะเป็นน้องโบ๊ทน้องชาลิฟ หรือน้องข้าวหอม เขาโตเป็นผู้ใหญ่ เขาสามารถมารีรันมาดูได้ว่าพ่อเขาทำอะไรให้บ้าง เช่นเดียวกันครับกับพ่อแม่ของผม ในบางจังหวะ ผมถ่ายพ่อแม่เก็บไว้เป็นบันทึกความทรงจำ เงินก็ได้ นะครับความทรงจำที่ดีก็ได้เช่นเดียวกัน ทุกคนที่เจอกันในวันนี้อนาคตเราต้องแยกย้ายห่างหายกันไป นะครับดับสิ้นสูญสลายกันไปเหลือแค่คลิปวิดีโอ ที่มันเป็นความทรงจำดีๆ และสามารถผลิตเงินได้ตลอดเวลา อย่าปล่อยให้คลิปพวกท่าน ถ่ายทิ้งถ่ายขว้าง เอามาเก็บไว้ใน YouTube ครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าเพื่อสร้างรายได้ แค่ เราทำให้ถูกกติกา YouTube ก็พอ นะครับ ข้อดีของ YouTube ครับ ไม่จำกัด ว่าคุณมีเพศอะไร อายุเท่าไหร่ขออย่างเดียวคือต้องเกิน18ปี คนแก่คนชราอายุ70 80ถ้าอยากทำ YouTube ก็ทำได้ครับ YouTube ไม่ได้หวงห้าม แล้วจะทำเวลาไหนก็ได้ครับ จะลงคลิปเวลาไหนก็ได้ นะครับ เช่นเดียวกันครับ ตราบใดที่ยังมียอดวิว ตราบใดที่ยังมีคนดูต่อให้คลิปนั้นลงไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วหรือ5 ปี 6 ปีที่ผ่านมา ถ้ายังมีคนดูใหม่ YouTube ก็จะคิดเงินให้เรื่อยๆครับจากรายได้ของโฆษณา นะครับอยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆพี่ๆหลายๆท่าน นะครับที่ถ่ายทิ้งถ่ายขว้างในปัจจุบันนี้ เปลี่ยนมาเป็นเงินนะครับใส่ความอดทนเข้าไป ใส่สตอรี่ของตัวเองเข้าไปนะครับใส่เรื่องราวต่างๆของตัวเองเข้าไป นะครับมาแปลเป็นเงินกันดีกว่าไหม นะครับ นะทุกคนผมคนหนึ่งนะครับและเพื่อนของผมอีกหลายๆคนที่รู้จักใน YouTube ที่สามารถ สร้างมูลค่าจากคลิปวิดีโอ นะครับ สำหรับท่านใดที่ฟังอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือเพิ่งอยากจะลองทำผมคนหนึ่งนะครับอยากเชิญชวน ไม่ว่าจะเป็นคลิปแนวเดียวหรือคลิปหลายแนวขอให้เรามีความอดทนมีความขยันครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถ สร้างเงินได้จากคลิปแน่นอน นะครับแน่นอนเลยครับอดทนให้พอทนรอให้ได้นะครับกติกาของ YouTube มันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแค่เราอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์ ของเขาทุกอย่าง นะครับเราก็ได้เงินมาในที่สุด สำหรับผมช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วแล้วก็ช่องพันธมิตรต่างๆ สำหรับผมนี่ มันเกิน มากกว่าคำว่าจุดสุดยอดมาแล้ว หลังจากนี้มันก็คือกำไรล้วนๆครับทุกคนกำไรชีวิตกำไรจาก เงิน YouTube กำไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับถ้าหลังจากนี้ยอดตกมันก็คือขาดทุนกำไรครับ สำหรับผมยืนในจุดหลักหมื่นซับเนี่ยถือว่าผมยืนในจุดสูงสุดแล้วครับที่เหลือคือกำไรทั้งหมด ไม่ว่ากำไรชีวิตได้ฝากคลิปต่างๆไว้เป็นสตอรี่ของลูกๆของผมเองของภรรยาของพ่อของแม่และของเพื่อนๆมันคือกำไร มายืนในจุดๆนี้ได้เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆทุกคนคอยสนับสนุน คนที่อยู่ในช่องผมคนที่ดูช่องผมอยู่ ทุกคนคือเพื่อนครับ ต่อให้คุณคนนั้นช่อง YouTube จะใหญ่แค่ไหน สำหรับผมคือเพื่อนกันทั้งหมดต่อให้ช่องเพิ่งทำแค่ไหน มันก็คือเพื่อนกันทั้งหมดแล้วก็บุคคลภายนอกที่ไม่ทำช่องทุกคนก็คือครอบครัวพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆส่วนพี่ๆท่านใด นะครับสนใจอยากจะทำก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม มีอาจารย์หลายๆท่านครับ สอนตั้งแต่การเริ่มทำ YouTube จนเปิดสร้างรายได้เหมือนผมก็มีความรู้แค่นี้แหละครับ แค่ทุกคนนะครับ ขยันลงคลิป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตัวเราเอง เรื่องราวของบุคคลรอบข้าง เรื่องราวของลูกๆหลานๆคนในครอบครัว หรือแม้แต่อาชีพที่เราทำอยู่ปัจจุบัน สิ่งต่างๆรอบกายล้วนแล้วแต่เป็นคลิปได้ทั้งหมด อย่าไปยึดติดครับ ว่าเราต้องเป็นคลิปแนวเดียว หรืออย่าไปยึดติดว่าเราต้องเป็นคลิปหลายแนว อยู่ที่เจ้าของช่อง อยู่ที่คนอยากจะทำว่าจะทำแบบไหน จะทำยังไง จะเสนอผลงานของตัวเองในแบบฉบับไหน ผลสุดท้ายปลายทางอยู่ที่ผู้ชมครับ ว่าผู้ชมจะเลือกดูเลือกชอบหรือไม่ชอบหรือไม่ ขอให้ทุกคนโชคดี อดทนให้พอทนรอให้ได้ มาร่วมกันทำช่อง YouTube ให้เยอะๆ เปลี่ยนคลิปวิดีโอให้เป็นเงินนะทุกคน เปลี่ยนคลิปวิดีโอให้เป็นเงิน ได้ทั้งความสุข ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งรอยยิ้ม ได้เล่าอดีตการที่ผ่านมา บางครั้งเรื่องราวบางเรื่องราวเราอยากถ่ายทอด แต่เราไม่รู้จะถ่ายทอดยังไงนะครับ ลองอัปโหลดคลิปลงใน YouTube แล้วพี่ๆทุกคนก็จะรู้ว่า YouTube มันเห็นความสำคัญของคลิปวิดีโอของพวกเรามากน้อยแค่ไหน ลองทำดูนะครับทุกคนสำหรับท่านใดที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จอดทนอีกสักนิดนะครับ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย แล้วก็ขอยินดีด้วยกับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนอาจจะมีเรื่องเล่าตอนที่ผมเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ มีใครคอยช่วยเหลือบ้างนะครับ ตั้งแต่ต้นเลย มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ แล้วก็ช่องหมีทำได้น้องข้าวหอมพี่โบ๊ทโบ๊ท FFYTK แล้วก็ช่องต่างๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ทุกคนในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว ทุกคนในช่องครอบครัวพ่อเบิ้ลบัวแก้ว คือเพื่อนคือพี่คือน้องกันทั้งหมด ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งสิ้น ช่องของคุณ1 Subscribe นั่นก็คือเพื่อนเราครอบครัวเราครอบครัวพ่อเบิ้ลช่องของคุณมี1 ล้าน Subscribe นั่นก็คือเพื่อนพ่อเบิ้ลครอบครัวพ่อเบิ้ลพี่น้องเราทั้งนั้น เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ